สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง UNISEX นะครับหรือว่าฟาร่าสั้น หลักการตัดนะครับก็คล้ายๆกันนะ วันนี้ได้รับเกียรติจากนะครับคุณหมวยนะครับสะพานใหม่ ซึ่งดู YouTube นะครับรู้จักช่างใหญ่ผ่านทาง YouTube นะ แล้วก็วันนี้อยากจะมาตัดผมนะครับก็ ความยาวไม่อยากให้ออกเยอะนะครับ อยากจะไว้ยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะเก็บทรงนะครับเก็บรายละเอียดของทรง แล้วก็ไม่ลงเทคนิคนะเนื่องจากคุณหมวยจะดัดเราไปดัดต่อใช่ไหมครับ ครับก็ แสกข้างไหนครับ
อันนี้แสก
ไม่มีแสกนะครับถ้าไม่มีแสกนะครับก็ จับยกขึ้นมาเลยนะครับแบ่งผมบริสุทธิ์นะครับเป็นรูปเกือกม้านะครับฮอตชูนะครับ โน้มไปข้างหน้านะครับ135องศานะ ความยาวของเดิมนะครับของคุณหมวยก็ ครับมีความยาวอยู่8นิ้วนะ ทีนี้ช่างใหญ่จะตัดให้เหลืออยู่แค่7นิ้วก็พอ7นิ้วนะตัดปลายออก นะครับ ตัดตรงๆไปเลยนะครับเนื่องจากผมคุณหมวยเป็นผมเส้นเล็ก นะครับ แล้วก็แบ่ง บริเวณนะครับ ช่อมงกุฎนะ หรือจุดคลาวนะครับสวมมงกุฎนั่นเอง โน้มไปข้างหน้า แล้วก็ตัด บริเวณนี้นะครับมีความยาว8นิ้วนะเพื่อจะทิ้งทุยลงมานะครับเนี่ย ครับแล้วก็อะไรแสก กลางครับ แสกกลาง แบ่งผมนะครับ โน้มไปข้างหน้า ไกด์ไลน์อยู่นี่ตัดครับ แถวที่2ยก90องศาครับโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วก็ตัด ด้านหลังก็โน้มไป แล้วก็ตัดครับ ช่อนี้ก็ดึงนะครับยกตั้งฉาก90องศานะครับแล้วก็ตัด ด้านล่างจะต้องตัด2จังหวะนะ เพราะจังหวะเดียวคีบไม่หมดนะ จังหวะที่1แล้วก็จังหวะที่2จับพลิกแล้วก็ตัด ข้างหน้า ลงมาข้างหน้าเล็กน้อยนะ ตัด ผมส่วนหน้าก็เก็บไปปลายนิดนึงครับ ความยาว45องศา ยาวประมาณ6นิ้วนะครับ ตัด โน้มมาข้างหน้าแล้วตัด เขาไม่ต้องดึงตึงมากนะ ดึงหลวมๆหน่อย ดึงธรรมชาติอะ ทีนี้เราจะหาฐานความยาวนะ สร้างกรอบทรงนะครับ
น้ำมันจะค่อยๆไหลผ่านเห็นไหมแต่มันไม่ได้ไหลผ่านทีเดียว ต้องไว้ น้ำมันจะวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งออก
โน้มมานะครับตัด ไปปลายออกประมาณสักครึ่งเซนพอไหมครับเจ๊ ครึ่งเซนนะ
ตัวอยากขึ้นไปอีกนิดนึงตัวบิดตัวขึ้นไปอีกนิดนึง
โน้มตัดนะครับ เป็นรูปตัว U
เป็นรูปตัว V ก็ได้
ได้ครับ V กับ U ก็อันเดียวกันนะ
มันล้างฟองที่เราเอา
ตัดออกครึ่งเซน เชื่อม กับผมส่วนหน้า
รอดอยู่วะ ตัวลูกค้ามาให้ตัด3รอบ ลูกค้ามา
ตัดแนวครับตัดแนวตั้ง นี่เราจะมายกเช็คแนวนอนนะ เช็คผม3ส่วน ส่วนที่อยู่ข้างล่าง ยก90องศาครับ ตัดตรงๆ เช็คแนว ว่าที่เรายกตัด90องศาตัดหมดไหม เหนือนิดนึงตัดไป ชั้นที่2 1 3ชั้นที่2เสร็จแล้ว ก็มาชั้นที่1ข้างล่าง ยก เช็ค90องศา ผมด้านข้างจับยกหมดเลย กี่นิ้ว8นิ้ว ผมด้านข้าง
พหลโยธิน52ค่ะย่านสะพานใหม่นะคะที่คุณแม่โทรมาเมื่อกี้ป่ะ
ตัด
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
8นิ้ว
อ๋อ
ปกติคุณลูกค้าก็ไม่ไดนะ จะดัดแล้วก็จะปล่อยนะครับแค่ตัดทรงตัดซอยนะครับส่งฟาร่าให้ได้ทรงนะครับ
ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 26,000นะ
ก็จะสวยนะครับ
ถ้าโรงเรียนถ้าไม่มีเพื่อนอยู่กรุงเทพก็ต้องมาเช่าหออยู่นะคะค่าหอก็5,000รวมน้ำไฟนะคะเมื่ออยู่เสร็จครบสัญญาเขาก็จะคืน ในส่วนที่ว่ามัดจำ2,000 นะคะมันจะไอ้5,000จะแบ่งเป็นค่าเช่า3,000แล้วก็มัดจำน้ำไฟ2,000นะคะเดี๋ยวตรงนั้นค่อยคุยกันอีกทีนึงคุยได้เลย
ตรงไหนไม่สวยก็เล็บ ตัดออก
ก็ค่าเรียนนะคะก็อยู่ที่26,000นะคะไม่รวม
ผมทรงUNISEXนะครับหรือว่าฟาร่าสั้น นะครับเราต้องตัดซอยนะครับ1อะไรตัดให้มันได้ฐานเป็นตัว V ตัว V ตัว U นะครับแล้วก็เป็นรูปถ้วยก็ได้นะ แล้วก็อะไรตัด layer นะครับความทุยนะครับ ความเหมาะสมนะครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะค่าใช้จ่าย
ควรจะอยู่ประมาณ7นิ้วถึง8นิ้วนะเพื่อเราจะไดอะไรครับไดม้วนครับเพื่อให้มันทุย แล้วก็เพื่อจะมีอะไร มี
ผมแล้วเนี่ยคุณต้อง
ความยาวเพียงพอที่จะให้แปรงนะครับม้วนนะครับเพื่อให้ผมมันเป็นรอนประสานกันนะครับ
ไดมาร่วม นะคะแล้วก็ เจ็บไหมคะล้างไหมคะ ค่ะก็สำหรับ คุณลูกค้านะคะท่านนี้นะคะคุณหมวยนะก็หลังจากที่ ตัดแล้วแล้วก็ดัดแล้วนะคะก็ดัดเป็นทรงฟาร่านะคะ จริงๆอ่ะดัดลอนก่อนที่จะไดอ่ะมันเป็นดัดชิดโคนนะคะดัดยกโคนไปเลยนะ แต่นี่ช่างอุไดนะคะถามลูกค้านะลูกค้าก็ได นี่เราก็ใส่แว็กนิดนึงนะคะแล้วก็ทำ ลูกค้าอยากได้เป็นพุ่มๆนะคะ ก็ค่อยๆจับ
ไม่สางใช่ไหม
ก็สางนี่ยีเอาไม่ให้ยีออกอย่างนั้นค่ะคือยีให้มันเป็นช่อเป็นพุ่มๆเหมือนดอกไม้อะค่ะเนื่องจากบริเวณตรงนี้นะคะจะเป็น ผมสั้นนะคะสั้นกว่าตรงอื่นนะก็จัดทรง นิดนึงนะคะ ก็หมุนหมุนให้มันเป็นขอดเป็นเหมือนพุ่มดอกไม้อะค่ะ คือบางทีเราใช้แปรงจับผมเนี่ยผมมันเยอะนะคะ ก็จะ ฉีกเป็นช่อเป็นช่ออย่างนี้ ให้มันเป็นพุ่มเป็นพุ่ม นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะให้มันไล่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 ขึ้นไป นะคะเป็นช่อเป็นช่อ นะคะเป็นพุ่มฉีกออกไป เหมือนดอกไม้นะ อันนี้นะคะเดี๋ยวไดย้ำอีกทีหนึ่ง เก็บไม่หมดนะเมื่อกี้ไดไม่หมด ตรงไหนเป็นก้อนก็ฉีกออกนะคะฉีกออกแต่ไม่ได้ฉีกกระจุยกระจายนะฉีกให้มันเป็นเส้นอย่างเงี้ยค่ะ ฉีกให้มันเป็นเส้นเป็นพุ่มดอกไม้ ไม่สะบัดมาข้างหลังให้มันดู สวยๆเป็นช่อเป็นช่อ นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโอเค ก็ใครอยากซอยผมตัดผมนะคะ โทรมาที่เบอร์นะคะ 0819856234 นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 นะคะก็ขอบคุณนางแบบด้วยคุณหมวยนะคะไม่อนุญาตให้เห็นหน้านะโฟกัสแค่ข้างหลังก็พอนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีค่ะ